สวัสดีครับ อยู่กับผมครับไอซ์ ศักรพันธ์ทวีศักดิ์เป็นพิธีกรดำเนินรายการในโครงการผลิตสื่อความรู้วิชาการของทางนี้ได้ครับ โครงการที่แบ่งปันความรู้นำไปสู่สังคมนะครับ ถือว่าเป็นการนำเอางานวิจัยของนักศึกษาปัจจุบันแล้วก็นักศึกษาเก่านะครับ มาถ่ายทอดความรู้นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมกันบ้างครับ เมื่อเราย้อนไป สิบ ปีที่แล้วนะครับ ประเทศไทยมีการเติบโตเรื่องของอุตสาหกรรมจำนวนมากเลยทีเดียว จึงทำให้แรงงานภายในประเทศเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอต่อการดำเนินธุรกิจต่างๆ จึงเป็นจุดเริ่มต้นครับว่าที่มีการจ้างแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน หนึ่งในนั้นก็คือแรงงานชาวพม่านั่นเองครับ วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนกับผู้รู้กันครับว่า ความผูกพันระหว่างสถานที่กับคนงานชาวพม่านั้นมีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านศิษย์เก่านะครับจากวิทยาลัยนานาชาติ เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์แนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ทิพย์นุชพึ่งสุนทรนะคะ นิ้งนะคะ ก็เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยนานาชาติที่นิด้านี้นะคะ ตอนนี้ก็อาจารย์เป็น Academic Director อยู่ที่โรงเรียนสอนทำอาหาร The Food School Bangkok ค่ะ
ครับโอเคครับเรามาเริ่มคำถามแรกกันก่อนเลยนะครับวันนี้เรามาพูดถึงธีมเรื่องของคนงานชาวพม่าในมุมมองของอาจารย์คิดว่าคนงานชาวพม่าสำคัญอย่างไรกับประเทศไทยครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ คนงานชาวพม่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนคือสำคัญมากๆเลย ถ้าเกิดทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราลองมองดูรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะไปทานอาหารหรือว่าในภาคอุตสาหกรรมก็ตามเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเราพบแรงงานต่างด้าวอยู่เป็นจำนวนมาก จากการทำวิจัยของพี่นะคะ ก็พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานต่างด้าวทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นชาวพม่านะคะ ก็ตรงนี้พี่เล่าให้ฟังนิดนึงว่าจุดแรกที่พี่สนใจก็คือว่าแรงงานต่างด้าวของเราเนี่ยพี่ได้ดูจากไม่ว่าจะเป็นบริษัทของลูกศิษย์นะคะ บริษัทของคนรอบตัวก็ดี ส่วนใหญ่แล้วจะทำงานอยู่กับบริษัทนี้ประมาณ หก เดือนนะคะ โดยค่าเฉลี่ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็จะลาออกไปเมื่อได้มี
ครับ
offer ที่ดีกว่า
อืม
นะคะ แต่ว่าก็จะมีอยู่บางบริษัทที่พี่สังเกตอยู่นะคะว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานต่างด้าวเลย
อืม
คือแรงงานต่างด้าวเนี่ยทำงานมาเป็นระยะเวลาช้านาน โดยเฉพาะชาวพม่า
อืม
นะคะ พี่ก็ได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็เห็นปัจจัยที่น่าสนใจก็เลยเอามาทำเป็นหัวข้อวิจัยนี้ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าคิดว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยโดยเฉพาะชาวพม่าเนี่ยสำคัญกับประเทศไทยยังไง
อืม
ณ ตอนนี้นะคะ จากเทรนด์ของยุคโลกปัจจุบัน คนไทยกันเองเนี่ยน้องจะเห็นว่าเขานิยมที่จะมาทำงานออฟฟิศกันมากขึ้นนะคะ ก็จะมี area ของงานอุตสาหกรรมอยู่ สาม อย่างที่สำคัญที่ถือว่าเป็นแรงงานหลักในประเทศไทย แต่ว่าคนไทยมักจะเลือกที่จะไม่ทำ
อืม
นะคะซึ่งเราเรียกว่า ทรี ดี นะคะ สาม ดี มี D dog แรกก็คือ difficult ก็คือแรงงานที่มันยากนะคะ
อืม
แรงงานที่สองที่เราเรียกก็คือ dirty นะคะ D dog dirty ก็เป็นงานที่สกปรกงานสุดท้ายก็คือ dangerous
อืม
นะคะ ก็เป็นพวกงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่จะต้องไปทะเลบ้างนะคะทำอยู่ในโรงงานบ้าง เจอกับเครื่องจักรใหญ่ๆบ้าง ในเมื่อคนไทยส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่ทำ
ครับ
นะคะ เราก็จะต้อง fill area พวกนี้ด้วยแรงงานต่างด้าว
อืม
แล้วก็แรงงานต่างด้าวที่มาประเทศไทยที่ทำ area นี้เยอะที่สุดก็คือชาวพม่านะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมพวกแรงงานชาวพม่าถึงได้มีความสำคัญกับ
อืม
GDP ของประเทศไทยเป็นอย่างมาก
อืม อืมอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่ามีบริษัทหนึ่งที่ทำให้องค์กรของเขาเนี่ยมีความผูกพันกับชาวพม่าแล้วก็ทำงานแบบไม่เคยขาดแคลนทรัพยากรบุคคลเลยคราวนี้สิ่งที่สำคัญอยากจะลองให้อาจารย์ถอดบทเรียนครับว่าปัจจัยอะไรบ้างครับที่สำคัญกับการผูกพันระหว่างสถานที่กับคนงานชาวพม่าครับ
ค่ะ อืม คือจริงๆแล้วพี่มองว่ามีหลายปัจจัยมาก แต่ว่า สาม ตัวเด่นๆ ที่พี่ค้นพบจาก research ของพี่เนี่ย อันแรกเนี่ยเราเรียกว่า transformational leadership นะคะหรือว่าผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ครับ
ตัวที่สองพี่เลือกมองในมุมมองของบรรยากาศการทำงานนะคะ แล้วตัวที่พบว่าเหมาะที่สุดก็คือ supportive diversity climate นะคะก็คือการยอมรับความแตกต่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างทางอายุวัฒนธรรมนะคะ หรือด้านอื่นๆ แล้วก็ตัวที่สามพี่มองในเรื่องของ relationship นะคะ relationship ของหัวหน้างานกับลูกน้องนะคะ ตัวนี้พี่ก็เลือกตัว trust in leader หรือว่าความไว้วางใจในในหัวหน้านะคะ
อืม
ซึ่งแต่ละตัวนี้เนี่ยความสำคัญก็คือข้อแรกนะคะ transformational leadership หรือผู้นำการเปลี่ยนแปลง คุณสมบัติของผู้นำการเปลี่ยนแปลงหลักๆเลยก็คือว่าเขามีความเอาใจใส่ มีความแคร์กับลูกน้อง มีการสนับสนุนลูกน้องให้พัฒนาไปได้ไกลกว่า
อืม
สิ่งที่เราตั้งไว้ ข้อที่สองไม่ว่าตัวเราเองเนี่ยเวลาเราไปอยู่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองนะคะ
ครับ
เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ใช่พลเมืองชั้นหนึ่งของเขา
ครับ
นะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าเราจะได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันไหม
อืม
นะคะ เราจะได้รับการดูแลที่เหมือนกันไหม แต่ว่าในบริษัทที่พี่ได้ได้ไปทำการวิจัยเนี่ยเขามีบรรยากาศการทำงานที่มีความเท่าเทียมกัน
อืม
นะคะหรือเราเรียกว่า supportive diversity climate คือสนับสนุนความแตกต่างทางวัฒนธรรมทางอายุ
ครับ ครับ อืม
นะคะในองค์กร ปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกันหมด
อืม
ไม่มีคำว่า discriminate นะคะ ก็ทำให้พนักงานทำงานอย่างสบายใจ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า รู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ต้องการ ข้อที่สามเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราไว้วางใจคนอีกคนหนึ่ง เราจะรู้สึกว่าเหมือนกับการแต่งงานเนอะว่าเราฝากชีวิตไว้กับคนคนนี้ได้
อืม เชื่อมั่น <chuckles>
ใช่ กับการทำงานก็เหมือนกันเมื่อเราอยู่กับบริษัทที่
ครับ
เรารู้สึกว่าเราฝากชีวิตไว้ได้
อืม
เราก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยนไปที่ไหน
อื้อฮือ
ค่ะ
ซึ่งถือได้ว่าปัจจัยที่อาจารย์ได้บอกมาสำคัญเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าลองเลือกหนึ่งข้อนะครับที่มีความสำคัญมากที่สุดอาจารย์จะเลือกอะไรครับ
จริงๆ แล้วถ้าดูจากผลทางการวิจัยนะคะ ทุกตัวสำคัญเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าพี่มองว่าตัวที่สำคัญที่สุดก็คือตัวผู้นำ
ครับ
นะคะ transformational leadership ผู้นำการเปลี่ยนแปลง
อืม
เพราะว่าผู้นำการเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น
อืม
แล้วก็เปิดรับกับวัฒนธรรมใหม่ๆ
ครับ
ยอมรับกับแนวคิดใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยื
อ ม
มันก็จะก่อให้เกิดวัฒนธรรมที่เอื้อเฟื้อต่อความคิดที่ต่างกันนะคะ แล้วก็ผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดี
อืม
เป็นคนที่คนทุกคน
ครับ
look up to เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเป็นแบบอย่างที่ดี
อืม
ความไว้เนื้อเชื่อใจก็จะเกิดขึ้นนะคะพี่ว่าตัวตั้งต้นก็คือตัวผู้นำ
อืม ตัวผู้นำเลยใช่ไหมครับทีนี้เราได้ยินคำนี้มานานมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
คุณสมบัติของผู้นำเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดี อยากจะให้อาจารย์ลองยกตัวอย่างให้เห็นเป็นภาพชัดๆสักนิดนึง
อืม พี่มองว่ามันมีอยู่ด้วยกัน สี่
อืม
ประเด็นหลักๆนะคะ
ครับ
ประเด็นแรกเนี่ยถ้าสมัยก่อนเราจะใช้คำว่า charisma นะคะ
อืม
ก็สมัยนี้เนี่ย charisma อาจจะมีความหมายที่บางครั้งใช้ในเชิงที่อาจจะไม่ไม่ได้ดี
ไม่ดีอืม
บทความวิจัยก็มักจะใช้คำว่า idealized influence
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าการมีเสน่ห์การมีพรสวรรค์ที่จะเป็นผู้นำของคนได้
อืม
เวลาเราคุยกับใครสักคนหนึ่งเรารู้สึกว่าอยากคุยด้วยจังเลยอ่ะ
อืม
คนนี้ทำไมดูฉลาด คนนี้ดูทำไมดูดูน่าเชื่อถือใช่นะคะ
น่าเข้าหา <chuckles>
ก็สิ่งนี้ก็เป็นประเด็นที่พี่คิดว่ามันสำคัญข้อที่สองเรื่อง
อืม
vision
อืม
นะคะการเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยต้องมี vision
ครับ
แต่ vision ที่ทุกคนเข้าใจกับเราด้วย
อืม
นะคะ สามารถที่จะ motivate ให้ทุกคนเข้าใจ vision นี้ไปกับเราด้วย
อืม
ส่วนข้อที่สามเนี่ยพี่ว่าก็สำคัญแล้วก็ในหลาย ๆ องค์กรอาจจะยังไม่มี ก็คือตัว intellectual stimulation
ครับ
นะคะ ก็คือการกระตุ้นให้คนลองผิดลองถูก
อืม อืม
นะคะข้อสุดท้ายพี่ว่าสำคัญมากก็คือ individualized consideration
อืม
ก็คือการที่เรามองพนักงานเป็นพนักงานแต่ละคน คนไทยก็ดี พม่าก็ดี เขมรก็ดี ทุกคนมีความเป็นคนเท่าเทียมกันหมด
อืม
ทุกคนก็คือพนักงานของฉัน
อืม
นะคะ มีแม้กระทั่งว่าบริษัทเนี่ยบริษัทหนึ่งในนี้ที่พี่ไปไปทำวิจัยเนี่ยเป็นบริษัทแรกที่เข้าไปคุยกับธนาคารของประเทศไทยเราเนี่ยแหละ
อืม
ให้ตู้ เอ ที เอ็ม อะค่ะทำภาษาพม่าเพิ่ม
อืม
พี่ว่าก็น้อยที่ที่จะ
ใช่ใส่ใจครับอืม
มานั่งใส่ใจแบบนี้ แล้วถ้าในเรื่องของตัวเนื้องานอะนะคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คนไทยก็ดี คนพม่าก็ดี มีการตั้งครรภ์ขึ้นมา เขาก็จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันงานให้เหมาะสม
อืม อืม
ย้ายออกจากส่วน Operation ไปทำส่วนข้างหลังบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการปรับเงินเดือนขึ้น
อืม
มีการให้โบนัสเหมือนกับที่ทำกับคนไทยเลยไม่ได้มีการให้เกิดใช
อืม อืม เลือกปฏิบัติเลย อื่ มๆ
นะคะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ หลอมรวมกันนะคะทำให้ชาวพม่ารู้สึกเหมือนกับว่าเป็น home away from home อยู่บ้าน
อืม
นะคะก็เราก็รู้สึกว่าผูกพันกับบริษัท รู้สึกว่าอยากจะเติบโตไปกับบริษัท มองเห็นว่าที่นี่มีอนาคตที่มีเขาอยู่ข้างในนั้นค่ะ
อืม คือมาวันนี้เนี่ยทำให้เราได้รับความรู้ครับว่าจากองค์กรองค์กรหนึ่งกับคนงานชาวพม่าเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของการวางเป้าหมายอย่างเดียว แต่ก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงเป้าหมายนั้นเนี่ยก็ต้องมีการที่ต้องใส่ใจทุกๆคน เพราะว่า everyone matter ทุกคนมีความสำคัญนั่นเองนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้ครับผมครับ
ยินดีค่ะ
นั่นนี่ก็คือทั้งหมดของความผูกพันระหว่างสถานที่กับคนงานชาวพม่านะครับ ซึ่งถือได้ว่ามีความสำคัญกับการพัฒนาประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนั่นคือการเป็นผู้นำเพื่อการเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดี มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และนำพาองค์กรไปก้าวไกลด้วยนะครับ และสิ่งที่สำคัญครับที่อาจารย์ได้บอกไปครับ คือทุกคนจะต้องปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน everyone matter ด้วยนะครับ ไปคนเดียวอาจจะไปได้ไว แต่ถ้าอยากให้ไปได้ไกลก็ต้องไปด้วยกัน ผู้นำดี ผู้นำกล้า ผู้นำเก่ง จะช่วยเร่งธุรกิจประสบผล จะช่วยสร้างกำลังใจกำลังคน สัมฤทธิ์ผลงานก้าวหน้าพายั่งยืน Wisdom for Sustainable Development ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ